น้อง
พี่เรียก
<laughs>
ทุกคนเพลงเขมจิราต้องรอดแต่เพลงประกอบซีรีส์เพลงใหม่ออก
อีกแล้วมาทุกอาทิตย์
อีกแล้ว เพลงคราวนี้เป็นเพลงของยายศรียายศรีมีเพลงประจำตัวด้วย
ยายสี
เพลงประจำตัวลำพึงไม่ไกลละ ไม่ไกลจะมีละ
ต้องมีแหละ มาจะครบแล้วเนี่ย
มายายศรีตอนที่เราอัดเพลงดูเพลงนี้คือเรายังไม่ได้ดู EP ล่าสุดเลย
ใน
มันจะมีสปอยไหมไม่รู้แต่แบบ ยายศรีตกน้ำไปแล้ว
จะมี
ยายศรีน่ะ แล้วมีเพลงแล้วแบบ feel เหมือนเพลงส่งตัวละครเลยอะ
เออเนาะ
โห
แต่เพลงแบบยาวมาก
แล้วชื่อเพลงมา วันนี้เราจะมาฟังเพลง
ขวัญแก้วมาสู่คิง
ขวัญแก้วมาสู่คิงของ ยายศรี
ไหนยายสีร้อง
<laughs> ไม่ใช่ยายศรี ยายนกน้อยอุไรพรเป็นคนร้อง
อ่า เพลงยาวมาก
เพลง
เกือบ7 นาที
เพลงน่าจะเกี่ยวกับเรียกขวัญนะเพลงเดียวสิขวัญนะขวัญมาสู่คิงเนี่ย
อืม
นะเพลง6 นาทีมา ขวัญน่าจะกลับเข้าร่างแบบซึมลึกแหละถ้าเราฟังจบ
ละว่าสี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 
ว้า นี่ ยายสี
ฝ่ายนี้เป็นฝ่ายมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเป่ามนต์มาให
ภาพมันไม่ค่อยชัดตัว
ชัด้แล้ว
ผูกแขนซ้ายให้ขวัญมา ผูกแขนขวา ให้ขวัญอยู่
ว้า
หาเธอเคยลบหลู่ผีกูผีหน้า
นั้น
ขอสมบัติสมมาปูตาดงดาว
เฮ้ยวันนี้ยายสีสวยมาก
เอิ้นขวัญนาง และขวัญเท้า ให้เจ้าเต้าขึ้น
เพลงเรียกขวัญเนี่ย
ต่อไปเพลงนี้จะเป็นเพลงแบบเอาไว้เรียกขวัญเพลงต่อไป
คิง
อุ้ย ตกใจ นี
แนวลูกทุ่งเลยอะ
่ ยายสีแหมยายสี ติดขนตาปลอมสวยสวัสด
อืม
สวยมากวันนี้ยายสีสวยมาก ถ่ายหน้าบ้านพ่อครูซะด้วย
ดอกไม้ พร้อมธูปเทียนบายสีเตรียมไว้ นบมือไหว้เอิ้นขวัญ
นึกถึงเพลงลูกทุ่งสมัยก่อนน่ะ
มา อยู่พร้อมหน้ากัน
นี่ ถ้าแบบ เรียนอยู่มัธยมอาจจะได้แบบ
มาซอยเอิ้น ขวัญ
ว่า
ในร้องใน
ให้มาอยู
เป็นลำแบบ
วงดนต่รี
คิง
ลำอะโชว์
วิชานาฏศิลป์อะไรพวกเนี้ย
หรือโชว์งานอะไรเงี้ย
ผีป่า ผีเฮือน
โอ้ย
อย่าได้ทวงทิ้งขวัญอ่อนลูกเล
ว่ะ
ย ขวัญเจ้าอย่านิ่งเฉย มิ่งขวัญเจ้าเอ่ยให้มาสู่จอม
อือหือใบสีติดแกรมมากเลย
ขวัญ
ติดเก็ต
สวยเลิศมาก ฟังเพลงแล้วรู้สึกแบบ เหมือนมีขวัญเข้าร่างอะไรเงี้ย แบบ
มาเด้อ ขวัญเอ่ยมาเด้อมาสู่อกแม่ ผู้แค่เจ้าลา
เหมือนเพลงอะไรวะ <laughs> เหมือนพี่เคยฟัง
มาเด้อ ขวัญเอ่ยมองในที่เจ็บหลายๆให้หายปลิด
อืม
ดนตรีไทยนะ
ดูทิ้ง มาเด้อ
เหมือนเคยฟังในงานอะไรเนี้ย
ขวัญ เอ่ยมาหาคนฮักเจ้าจริงอย่าทิ้งให้โศ
ไองาน เวทีลูกทุ่ง อะไรเนี้ย
กโศ
ก็เป็นเพลงแบบ
กา
สไตล์นั้นไง เฮ้ยตู้ ระวังอย่าพิงแรง เอาหมอนมาเดี๋ยวหมอนมาใส่ นี่ไอ้สีมาเรียกขวัญน้องเขมหน่อย
วอ
นี่
อุ้ย
นจากใจขอเทวดานางไม้
เค้กเค้ก เค้กพอครูอุ้ยต้องเป็นฉากในตอนนั้นแน่เลย
รักษา เจ้าให้
เออ
อ่ะเรายังไม่ได้ด
ปลอดภัย
ู โอ้
ขวัญ
ขนมเปียกปูน
เจ้าอย่าไป
แล้วยายสี่เคยทำมาให้แล้วมั้ง
อ๋อถึงว่าพอครูกินโดยแบบ
ใส่ เป็นดังขวัญใจ
spoil นะเนี่ย
ที่
เออ
<laughs> spoil เรา
บ่ไว้
แต่เรายังไม่ดู
เออเราไม่
บ่ไกล ห่าง ให้
แบบญาติผู้ใหญ่คนเดียวของพ่อครูได้เหลืออยู่
อยู่ดีมีสุข ยามลุกให้มีแห้งฟอนยามนอนให้มีแห้งใจ
เนื้อร้องไม่เหมือนกันสักท่อนแบบว่า
จาก
อืม
เนื้อร้องไม่ซ้ำอะ
แต่นี้
อาจจะไม่มี
ต่อไป
แบบ
สิไป
โอ้
คนใด
โห
ให้ปลอดภัยทั้งกา
ฟิลเล่าเรื่อง
เออเป็น
ยาว
ย
ยาว
ๆเออ อันนี้เรื่องจะเป็นเกี่ยวกับเรียกขวัญกลับมาเนี่ยแหละให้อยู่กับเนื้อกับตัวอย่าให้มีผี ร้ายใดๆผีป่าผีบ้านผีเรืออะไรอย่ามาใกล้
มาเด้
มีฉากในซีรีส์
อ
อ๋อ อุ้ยพ่อครูดูแบบ
ขวัญ เอ
เด็ก่
ย
แบบ
มาเด้อมาสู่อกแม่
เด็กน้อยดูแบบ
อกแม่เนี่ย
ผู้แค
เออ่
เจ้าหลาย มาเด้อ
ดูแบบ ไม่ใช่พ่อครูที่ดูดูอ่ะเนี่ย
ขวัญเอ
อันเนี้ยแบ่บ
ยมองใดที่เจ็บหลา
เหมือนถอดหัวโขนความเป็นพ่อครูออกเลยอ่ะ
แต่เป็นเด็ก
ยๆ ให้หายปลิด
เออเป็นแบบเด็กชายคนหนึ่งอ่ะ
ทิ้ง มาเด้อ ขวัญเอ่ยมาหาคนฮักเจ้าจริงอย่าทิ้งให้โศกโศกา มาเด้อ ขวัญเอ่ยมาเด้อมาสู่อกแม่ ผู้แค่เจ้าหลาย มาเด้อ ขวัญเอ่ย
หลอนหูอยู่นะตอนเนี้ย
มองใดที่เจ็บหลายๆให้หายปลิดทิ้ง มาเด้อ
เพลงของ แม่กับ
ขวัญ
ลูก
ลูก
เอ่ย
<laughs> ลูก
ขวัญเจ้ามาแล
โอ้
้ว
ยต้องเป็นตอน อุ้ยแล้วพ่อครูร้องไห้ทำไมวะ
ขวัญแก้วมาสู่คิง
อยากดูแล้วอ่ะ
เด้อ
อืมอยากร้องไห้อ่ะ ซีรีส์เรื่องนี้มันมีเพลงทุกแนวเลยอะ
มาเออมาทุกแนวจริง ของทุกตัวละคร
ยายเหมือนตั้งท่าจะร้องออกมาอีกท่อนหนึ่งเลย
เออ ไม่แล้วเหมือนเป็นแบบอันนี้เลยอะ ฉากลาตัวละครอะเดี๋ยวดิ
<laughs> ใช่
เนี่ยดูเดี๋ยวดูฉากเลย
มาเด้อ ขวัญเอ่ยมองใดที่เจ็บหลายๆให้หายปลิด
ฮ่า
ทิ้ง
feel ลูกเพลงลูกทุ่งนี้ที่มีท่อนนี้อยู่ข้างหลัง
เพลงลูกทุ่งเว้ย เพลงหมอลำ
ไม่ เออ แนวแนวนั้นอะ
อืมครับน่าจะของค่ายของเวทีหมอลำเลยนะ
เนี่ยหมอลำแสงอีสานไง
เออ ก็ใช่ไงไอ้นกน้อยอุไรพรเป็นของเวทีหมอลำไงได้
ใช่เหรอ
เออ เป็นนักร้อง หมอลำตำนานเลยนะ
ไม่รู้
อืม แม่นกน้อยเนี่ย เออหนูรู้ชะตากรรมของยาย รู้เลย
นะ เหมือนฉากลาแบบกล้อง กล้องมันค่อยๆซูมออกไปอะ
อืม
กล้องค่อยๆซูมออกมา
ปิดแค่นี้พอเอ้ย จบ จบไปที่ยายสวยๆนี่ให้ยายสี สวยๆพอมากสมศักดิ์ศรี
เพลง
อะค่ะ แม่นกน้อย
เพลงแบบ เรียกขวัญ
เป็น
ยาว
แบบตอนนี้ขวัญน่ะ
แนวเล่าเรื่อง
ขวัญนะตอนนี้ขวัญเราอ่ะก็ คือแบบไม่ฝังอยู่ในตัวเนื้อเพลงแบบ เนื้อเพลงดีเนาะเอาจริงไหม มันท่อนมันไม่ซ้ำเลยเนาะมัน
มันจะเป็นแบบ เป็น เนื้อร้องที่เป็นแบบเกี่ยวกับเล่าเรื่อง
คือ เล่าเรื่องเลย การเรียกขวัญของแบบ
ตัวละคร
เพลงที่แบบว่า ออกแนวแม่มีแบบเป็นแบบแม่ร้องให้ลูกด้วยเออเนาะแม่ลูกอะไม่แบบว่าเออไม่มีใครทำร้ายแล้วกลับมาอยู่กับคนที่เรารักอย่างเงี้ยขวัญ
แม่กับลูก อืม
feel แบบว่า ปลอบปลอบเพลงปลอบปลอบหน่อยเออ
ปอบโลก
พอแต่ก็แอบเศร้านะเอาจริงๆละเรารู้เรารู้เรารู้แล้วเรายังไงคือแบบมันต้อง
อ่า ลองเดา
วันหนึ่งมันต้องมาถึงอยู่ละ ฉากเนี้ย <laughs> พี่น่ะ ขอให้ซีรีส์ไม่หนักหน่วงเท่าในนิยาย เพราะมาก
เพราะแบบเพลงเพราะแต่เพลงยาวมาก
โอ้ยเอาแต่พี่ไม่
เพราะมันเป็นเพลงช้าแหละ
เอาจริงแต่พี่ไม่เบื่อเลยนะเป็นเพลงยาวที่พี่ไม่เบื่อเพราะว่า แบบ มันฟังได้เรื่อยๆเลยอะ
เพราะท่อนมันไม่ซ้ำกันนะ
เออแล้วแบบเสียงยายดีอะ เสียงแม่นกน้อยดี <laughs> มา แล้วแบบ มันแบบมันคุ้นหูอะเพลงมันคุ้นหู <laughs> คุ้นแบบหมายถึงว่าฟังมาตั้งแต่เด็กเออ <laughs> มันก็เลยแบบ
ฟังแนวนี้มาไง
แบบเขาเรียกว่าย่อยง่าย
ใช่
ใช่พี่แบบ <sighs> มีความสุขแล้วก็รู้สึกแบบ แบบใจหายเบาๆเพราะว่า ต้องบอกลาแน่นอนต้องได้บอกลาตัวละครยายสีแน่นอน
เพราะเรายังไม่ได้ดู EP 9ไงเราอันนี้ไว้ก่อน
ไม่น่า <laughs> ไม่น่า
<laughs> เพราะ เขาบิดคอขนาดนั้น
เออคอบิดขนาดนั้นแล้วอ่ะพ่อครูก็ไม่น่ามีเวทมนต์ได้ <laughs> ให้เสกให้กลับมาเหมือนพี่รู้สึกว่าพี่ต้องบอกลายายสีตั้งแต่เพลงเลยละกัน
เออ
<laughs> เดี๋ยวไปบอกลาในซีรีส์ตอนที่9ต่อ เฮ้ยแต่ว่า ฝันที่จะมีเพลงของลำพึงคงไม่ไกล
ใกล้แล้วอาจจะเป็น ตอนมันมีกี่ตอนนะ12
12 12ไม่
อาจจะเป็นตอนที่11
เออไม่ใช่12 แน่นอนเพราะว่า
ใช่ อาจจะเป็นตอนที่10ครับตอนต่อไปเนี่ย
ไม่ไม่
ตอนนะ
คือ มีเพลงของ ชาญวิทย์อีกชาญวิทย์อะที่เขาจะปล่อยออกมาแต่ว่าคือพี่เห็นละที่เขาไม่ได้ปล่อยออกมาอะตอนนั้นที่เราว่าเฮ้ยรอเพลงอยู่มันไม่ออกเพราะว่าคือเขาแบบ ติดอุบิเหตุนิดหน่อยเขาก็เลยอัดใหม่แบบว่า เติ้ลอะ ที่เป็นแสดงเป็นชาญวิทย์อะเออ คืออัดไปแล้วแหละแต่เขาอัดตอนนั้นเขาป่วยอะเสียงแบบยังไม่เต็มที่เออเขาก็เลยแบบเอออยากให้มันแบบ
เสียงมันยังไม่อันนี้
perfect ที่สุดให้มันออกมาดีที่สุดให้สมกับที่คนรอเขาเลยอัดใหม่ก็เลยลงช้า
ก็ลองดูก็เหลือ มันเหลืออีกอันนี้9 10 11 12เหลือสี่ เอ้ยเหลืออีก3 EP ไม่รวม EP 9
อืม พี่ก้าออกมาแล้วไงคือเพลงของยายสี
แต่ก็เหลือ 10 11 12อ่ะหรือว่า
อ่ะ
เพลงของลำพึงน่าจะมาตอนที่
อ่ะ <laughs> นี่คือแบบเราคาดหวังเพลงลำพึงกันมาก
11 เราพูดมาตั้งแต่
รอรอรอ
EP แรก
รอเติ้ล เพลงเติ้ลนะรออยู่เพลงเพราะมากพี่ไปดูรายการที่เขาออกมาแล้วเขาแบบ spoil ออกร้องออกมาโอ๊ย เลิศ รอตัวเต็มแล้วแต่ที่รอมากกว่าคือเพลงลำพึง
เพลงลำพึง
อะไรจะ FC ลำพึงขนาดนี้
เรารอมาตั้งแต่ EP แรกเลยนะ
เฮ้ย ขอร้องขอร้อง ขอร้อง โอเค วันนี้เราก็แบบ เต็มอิ่มกับ การเรียกขวัญกลับมาสู่เราพร้อมที่จะดู EP 9แล้ว
ใช่
ต่อให้ขวัญหลุดขวัญหายเราก็จะเปิดเพลงเรียกกลับมา
เดี๋ยว
ขอบคุณทุกคนที่ดูเพลงขวัญแก้วมาสู่คิงของแม่นกน้อยอุไรพรมากับเราจนจบ
ขวัญแก้วมาสู่คิง จ้า
จ้าอย่าลืมมาฟังเพลงประกอบเขมจิราเลิศทุกเพลง
อย่าลืม
มากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งวันนี้เราไปแล้วเราเข้าไปดูเขมจิราต้องรอดตอนที่
กดกระดิ่ง 9
9ก่อน
บ๊ายบาย
อ่า